สวัสดีค่ะ พี่หน่อยค่ะพี่น้องหลานมากินข้าวสวยนำสั่นเลิกงานแล้วเบิ่งดูค่ะพี่น้องแป๊บเดียวค่ะจอดไว้ชั่วโมง ออกมาสิเมียบ้านบัดนี้ต้องได้ทำงานซะก่อนได้กวาดออกซะก่อน นี่ค่ะเมืองหนาวก็สิลำบากจักหน่อย ถ้าบ่กวาดบ่ได้ค่ะพี่น้องบ่เห็นทาง โศกน้ำแข็งเอาหิมะออกจากรถซะก่อน อันอันเลิกงานอันเราแวะมากินข้าวสวยนำยายว่าซั่นแป๊บเดียวเด้อนี่ค่ะพี่น้อง เบิ่ง ค่ะ เฮ้ยหนาว นี่ค่ะ
เห็นกินปานยื่นนี่ยังก่อน
นี่ถนนค่ะพี่น้อง
ปานยื่น
ผู้ใดจอดไว้ยามมื้อเช้าผู้ใดไปทำงานแต่ยามมื้อเช้านี่ตื่นขึ้นมาถ้าบ่ได้มีลงรถนี่ขอโทษค่ะ แต่ว่านั่น หลานแวะมาหาค่ะพี่น้อง หลานเขาแวะมากินข้าวนำจอดไว้นอกบ้าน เบิ่งดูแป๊บเดียวเด้อค่ะนี่พี่น้องกวาดข้างหลังข้างหน้าเต็มอีกแล้วพี่หน่อย
นี่สิต้องกวาดแล้ว
นี่แหละค่ะพี่น้องเมืองหนาวเนาะลำบากจักหน่อย
รถไม่ต้องไปล้างค่ะอาบหิมะไปก่อนช่วงนี้
เออ ค่ะ
โอ้ยายมันไว้อีหลี
จ้าไปซะเราเอานั่นกวดเอาลูกอะ
ยาย หนูบ่เอาเงินออกให้เพีย
จ้ามื้อหน้าบ่เอาบ่เอา
บ่เอาเอาแต่ว่าเดี๋ยวหนูเอามาให้ใหม่
จ้ามื้อหน้ามื้อหน้า
มื้อนี้หนูขี้คร้าน
จ้าโอเค
ยายเจอกัน
ขอลง YouTube นะเด้อเนี่ย
จ้า thank you ที่เลี้ยงข้าวนะคะ
จ้า ค่ะร้านแวะมากินข้าวค่ะพี่น้องอันหิมะเต็มรถได้กวาด โอเคฝากความคิดฮอดอ้ายนำ
เจอกันค่ะ
จ้าโอเค ไปแล้วค่ะ
thank you นะคะที่เลี้ยงเหล้าไปแล้วค่ะ
ค่ะ ยายแจ้งก็สิไปก่อนค่ะเที่ยวทั่วไปก็ยายแจ้งฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะพี่น้อง มาส่งหลานขึ้นรถแต่ว่าเบิ่งดูแป๊บเดียวเด้อค่ะนี่พี่น้อง กวาดหิมะออกจากตารถให้หลานกันโอ้บ่ออกมันเป็นน้ำแข็งตัวนี้ ค่ะพี่น้อง เสียง แป๊บเดียวนึง ถนนหนทางค่ะพี่น้องมื้อแลงนี่เบิดคืนแล้วนี่เต็มเบิดคืนแล้วนี่ ไปแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะพี่น้องยายแจ้งเที่ยวทั่วไปกับยายแจ้งเนาะค่ะ นี่ค่ะ ถนนหนทางหิมะตกมื้อแลงนี่สิเบิดคืนแล้วค่ะพี่น้องเต็มถนนละ ยายแจ้งเข้าบ้านก่อนหนาวค่ะพี่น้องอื้อหนาวหลาย เฮ้ยมึงดูค่ะพี่น้อง ได้กวาดได้นี่ค่ะพี่น้องทางเข้าบ้านก็ได้ยายแจ้งไปก่อนค่ะพี่น้อง ฝาก รักษาสุขภาพ สุผู้สุคน มื้อนี้หิมะลงยายแจ้งออกมาส่งหลานหนาวหลายไปก่อนค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ